กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพกับผมพันตำรวจเอก ยุทธกร วงเวียนสมาชิกวุฒิสภา กับผมขอเรียนถามท่าน อธิบดีกรมโยธาธิการ ประเด็นเดียวครับก็คือ การจัดรูปที่ดิน ผมอยากเรียนถามท่านว่า ประชาชนในพื้นที่ที่จะมีการจัดรูปที่ดินเนี่ยมีส่วนรับรู้ได้ไหมว่าพื้นที่ยกตัวอย่างพื้นที่ที่มีไร่นาเป็นแถบเขาไม่มีทางเข้าทางออก และเวลาจัดรูปที่ดินเนี่ย ส่วนใหญ่ ทางนักการเมืองท้องถิ่นหรือผู้มี หน้ามีตาจะมีโอกาสมากกว่า ซึ่ง ท่านน่าจะได้ทราบข่าวบางครั้งก็ บุคคลเหล่านั้นเจอปัญหาพอ ตัดถนนเข้าไปที่ตัวเองก็ มีถูกดำเนินคดีถูกปปช.ชี้มูลก็มี ซึ่งไม่กล่าวอ้างในที่นี้ผมจึงอยากเรียนถามว่าชาวบ้านเนี่ย ประชาชนตามดำเขาจะมีส่วนรับทราบได้ไหมว่าตรงนี้จะจัดรูปที่ดิน เขาจะได้มีทางเข้าทางออกก็จึงเรียนถามเพื่อ ท่านจะได้เป็นข้อมูลไปปรับ ระเบียบที่เกี่ยวข้องต่อไปครับผมครับ